ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยิงให้เข้ามันยากนักเหรอ หกกองหน้าเป้าหมายที่แมนยูเตรียมล่าซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพบกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังเหลือเกินโดยเฉพาะผลงานในแนวรุกเนื่องจากทีมยิงประตูได้น้อยมากและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ปีศาจแดงเตรียมไล่ล่าหากองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าปีศาจแดงภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซือเอริค เทน ฮาก มีสถิติการตะบันตะข่ายคู่แข่งในเกมลีกได้แสนน่าอนาถเพราะพวกเขายิงได้แค่ สี่สิบเจ็ด ประตูน้อยที่สุดของอันดับท็อป สิบ ในตารางศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถมยิงได้มากกว่าลูตันทาวน์ทีมในโซนตกชั้นแค่ลูกเดียวเท่านั้นเหตุผลสำคัญที่ทำให้แมนยูมีสถิติการยิงประตูได้ย่ำแย่เหลือเกินนั่นเป็นเพราะแนวรุกที่ขาดความเฉียบคมโดยมาร์คัส แรชฟอร์ดซึ่งซัดไป สามสิบ ประตูเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขายิงไปแค่ แปด ลูกเท่านั้นโดยมีแค่สองแข้งอย่างรัสมุส ฮอยลุนและบรูโน่ แฟร์นันด์เท่านั้นที่ซัดเกินเลขสองหลัก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ที่หนึ่งในการเสริมทัพช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้พวกเขาจึงต้องการกองหน้าโป้งปิดบัญชีและดูเหมือนเรดเดวิลล็อกเป้าหกหัวหอกเอาไว้แล้วซึ่งทีมจะต้องไล่ล่าคนใดคนหนึ่งมาสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดให้ได้ หนึ่งโดมินิกโซลันกี้โซลันกี้กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมลีกฤดูกาลนี้ซึ่งน่าจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้โดยอดีตหัวหอกลิเวอร์พูลและเชลซีตะบันตะข่ายไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สามสิบสอง แมตช์ในลีกตอนนี้ต้องยอมรับว่านักเตะอยู่ในช่วงฟอร์มพีคสุดขีดและแมนยูสามารถที่จะเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ส่วนเรื่องค่าตัวบอร์นมัธพร้อมปล่อยสตาร์วัย ยี่สิบหก ปีซึ่งมีสัญญาเหลืออยู่อีก สาม ปีออกไปหากได้ค่าชดเชยประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ สอง โจนาธานเดวิด เดวิดกำลังเล่นได้อย่างน่าประทับใจให้กับลีลในฤดูกาลนี้โดยหัวหอกชาวแคนาดาซัดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูจากการเล่น สี่สิบ แมตช์ทำให้ตอนนี้เขารั้งรองดาวซันโวลีกเอิงตามหลังคเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ปารีสแซงต์แชกแมงแค่คนเดียวเท่านั้นจากรายงานของสื่อหลายสำนักระบุว่าต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้าแมนยูอยากได้ราคาที่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ก็อาจต้องเสี่ยงโดนแย่งตัวเพราะมีหลายทีมชั้นนำจับตาแข้งรายนี้ซึ่งเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกัน สาม วานเจลิส ฟาฟริดิส สำหรับนักเตะรายนี้ต้องบอกว่าอยู่เหนือความคาดหมายเพราะไม่ใช่หัวหอกที่มีดีกรีอะไรมากนักแต่หากวัดเรื่องฟอร์มการเล่นถือว่าน่าสนใจโดยพาฟริดิสทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับอาเซตอัลมาและนำเป็นดาวซันโวลีกดัตด้วยสถิติ ยี่สิบห้า ประตูจากการเล่น ยี่สิบเก้า เกมโดยกองหน้าชาวกรีกอาจจะค่อนข้างโนเนมแต่ก็ถือเป็นออปชั่นราคาย่อมเยาที่มีคุณภาพใช้ได้และการเหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียวอาจทำให้ผีแดงสามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับจุดเด่นของสตาร์วัยเบญจเพสก็คือร่างกายแข็งแกร่งเหมาะสำหรับคอยพักบอลและยังมีสถิติการยิงประตูที่เฉียบคมด้วย สี่ อเล็กซานเดอร์ อีซัก แมตช์ล่าสุดอีซักเพิ่งโชว์ความโหด โดยการเหมาสองประตูให้ทัพสาลิกาดงไล่ต้อนท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยนี่คือหนึ่งในนักเตะที่แมนยูไนเต็ดล็อกเป้าที่จะดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้ โดยสตาร์ชาวสวีเดนมีอัตราเฉลี่ยยิงประตูต่อนาทีดีที่สุด จากผู้เล่นที่ยิงในลีกมากกว่า สิบ ลูกในซีซั่นนี้ แถมยังซัดไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าศักยภาพของเขามันอันตรายมากๆในเรื่องการจบสกอร์ อย่างไรก็ตามเรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วงก็คือปัญหาบาดเจ็บ เพราะนับตั้งแต่ย้ายจากเรอัลโซเซียดาดมาเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เจ้าตัวเจอโรคเดี้ยงเล่นงานหลายครั้ง แต่ถ้าเขาฟิตสมบูรณ์แน่นอนว่าอีซักคือหนึ่งในกองหน้าที่เก่งและมีประสิทธิภาพที่สุดในลีกเมืองผู้ดี ห้า วิกเตอร์ โอซิเมน ชื่อของโอซิเมนพัวพันกับแมนยูไนเต็ดมาตลอดช่วงตลาดซื้อขายนักเตะทั้งซัมเมอร์และฤดูหนาวล่าสุด แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าตัวยังคงทำหน้าที่ตะบันตะข่ายคู่แข่งให้กับนาโปลีต่อไปจนถึงตอนนี้ แม้ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียจะไม่อยู่ในฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บ แต่เขายังซัดไป สิบสาม ประตูจากการเล่น ยี่สิบ เกมในศึกเกาโชเซดา ไม่มีอะไรต้องสงสัยว่าโอซิมเฮนเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในยุคนี้ ดังนั้นค่าตัวของเขาย่อมไม่ธรรมดา มีรายงานว่าช่วงเดือนมกราคมต้นสังกัดของนักเตะต้องการ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ จึงจะปล่อยสตาร์ของพวกเขาออกจากทีม หก วิกเตอร์ โบนิเฟส นี่คือหนึ่งในแนวรุกสำคัญที่มีส่วนช่วยให้ไบเออร์เลเวอร์เซนคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยแรกในหน้าประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของสโมสร โดยผลงานของเขายอดเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะการจบสกอร์ที่ตะบันไปแล้ว สิบแปด ประตูจากการเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมในทุกรายการซีซั่นนี้ แน่นอนว่าด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาคือนักเตะเนื้อหอมที่หลายสโมสรพร้อมกระชากตัวไปร่วมทัพซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยการที่ห้างขายยาได้ตัวไปลุยศึกแชมเปี้ยนลีก งานนี้โบนิเฟสอาจไม่พิจารณาสโมสรที่ไม่ได้ตั๋วไปโม่เกือกโทฟี่บิ๊กเอียร์ และดูเหมือนว่าปีศาจแดงน่าจะไม่ได้โควต้านี้ เพราะผลงานในลีกน่าอนาถเหลือเกิน คีย์แมนผีแดงโฉมใหม่ บอร์ดแมนยูเร่งขยายสัญญาคอบบี้ไมนู ฟาบริโซ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังโพสต์ข้อความยืนยันว่า ผู้บริหารทีมแมนยูไนเต็ดกำลังเร่งเจรจาต่อสัญญาใหม่ให้กับคอบบี้ไมนู เนื่องจากเล็งเห็นว่ามิดฟิลด์วัยละอ่อนมีศักยภาพมากพอ ที่จะเป็นแกนนำของการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในซีซั่นหน้าได้อย่างไม่มีปัญหา แมนยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของกลุ่มอินีออสนำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชื่อดังถูกคาดหมายว่าจะทำการล้างบางนักเตะที่มีผลงานเลวร้ายในซัมเมอร์นี้ค่อนทีม แถมมีแววปลดเอริค เทน ฮากกุนซือดัตช์ด้วย เพื่อสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาสู้ศึกในซีซั่นหน้า ต่อแผนการพาผีแดงกลับไปคว้าความสำเร็จดังเดิมโรมาโน่ระบุเมื่อ สิบหก เมษายนว่าเซอร์แรดคลิฟซึ่งเข้ามาซื้อหุ้นของสโมสรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์วางตัวไมนูสตาร์วัย สิบแปด ปีเป็นกำลังหลักของทีม และหวังขยายสัญญากับเขาเพิ่มอีกในซัมเมอร์นี้ หลังมีการเจรจากันในเบื้องต้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เข้าใจว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเร่งถกถึงการต่อสัญญาให้กับคอบบี้ไมนูในซัมเมอร์นี้ หลังจากมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นไปแล้ว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โรมาโนโพสต์ลง เอ็กซ์ อิเนออสต้องการให้คอบบี้เป็นหนึ่งในแกนนำของทีมโฉมใหม่ สัญญาใหม่จะทำให้ไมนูได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นบวกกับค่า add-on อีกมากมาย ถึงขณะนี้เจ้าหนูมิดฟิลด์ทีมผีแดงมีสัญญาผูกมัดกับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังโชว์ฟอร์มกับต้นสังกัดได้อย่างน่าประทับใจ มาเตโอ โมเรโตผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดได้สอบถามเกี่ยวกับเทิร์นคุปไมเนอร์กองกลางอาตาลันตาแม้ยูเวนตุสจะเป็นทีมที่ให้ความสนใจเขาอย่างแข็งแกร่งที่สุดก็ตามโมเลโตได้ให้ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของคุปไมเนอร์ในการบรรยายสรุปประจำวันของคอร์ทออฟไซด์รายงานจากสปอร์ตมีเดียเซตอ้างว่าเชลซีกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านยูโรหลังจากได้เห็นฟอร์มของสตาร์อาตาลันตาในเกมบุกถล่มลิเวอร์พูล สามต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทว่าข้อมูลจากโมเลโตระบุว่ายูเว่ได้แสดงให้เห็นถึงความสนใจที่แข็งแกร่งที่สุดขณะที่ยูไนเต็ดก็ก้าวเข้ามามีส่วนร่วมเมื่อไม่นานมานี้นอกจากนี้ยังมีการยืนยันว่าผีแดงได้ส่งแมวมองไปเช็คทั้งคุปไมเนอร์และจอร์โจสคาวินีกองหลังเพื่อนร่วมทีมคุปไมเนอร์เปิดเผยเมื่อเดือนที่แล้วว่าเขาจะออกจากอาตาลันตาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยืนยันความปรารถนาที่จะออกจากสนามเกวิสสเตเดียมโดยมีเงื่อนไขว่าอาตาลันตาต้องได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมคุปไมเนอร์วัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากอัลมามาอย่างอาตาลันตาด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสิบสอง นัด สื่อดังคอนเฟิร์มแมนยูคุยจริงจังเอเย่นสตาร์เลเวอร์คูเซนหวังดึงเสริมแกร่งซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพูดคุยอย่างเป็นรูปธรรมกับเอเย่นของเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะชาวดัตช์ซึ่งเคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับเลเวอร์คูเซนซึ่งเพิ่งช่วยให้ทีมของชาบี้อลอนโซคว้าแชมป์บุนเดสลีกาโดยยิงไป สี่ ประตูและอีก แปด แอสซิสต์ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปีเคยตกเป็นเป้าหมายของโอเลกุน่าโซชาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เจ้าตัวยังค้าแข้งกับกลาสโกว์เซลติก ดิโกดาโลทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในตำแหน่งแบ็คขวาฤดูกาลนี้แต่ก็ถูกจับไปเล่นแบ็คซ้ายหลายนัดเพื่อทดแทนไทเรลมาเลเซียและลุค ชอว์ซึ่งได้รับบาดเจ็บ แมนยูไนเต็ดจึงต้องการแบ็คขวารายใหม่โดยที่อารอน วาน บิสซาก้าอาจถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของคริสเตียนฟ็อกจากบิลระบุว่าปีศาจแดงพูดคุยอย่างเป็นรูปธรรมกับเอเย่นของฟริมปงแล้วโดยมีบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจเช่นกันฟริมปงมีค่าฉีกสัญญา สามสิบสี่ ล้านปอนด์แต่จะต้องเปิดใช้งานเงื่อนไขดังกล่าวก่อนการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่เยอรมนีคาดว่าแมนเต็ดจะถูกจำกัดงบเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากพวกเขาไม่น่าจะผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในซีซั่นหน้า ไม่ต้องกลัวตกงาน มีทีมอ้าแขนรับ เอริค เทน ฮากทันทีถ้าแมนยูเด้ง สื่อดัตตีข่าวอาแจ็กซ์พร้อมอ้าแขนต้อนรับเอริค เทน ฮากกลับมาคุมทีมทันที หากไม่ได้อยู่คุมแมนยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นหน้า เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการคาดหมายว่ามีโอกาสสูง ที่จะไม่ได้ทำงานที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังผลงานย่ำแย่หล่นไปรั้งอันดับเจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกแล้ว เทนฮากถูกคาดหมายว่าจะโดนตะเพิดออกจากโรงละครแห่งความฝัน นับตั้งแต่เซอร์จิมแรตคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรแมนยูไนเต็ดพร้อมได้รับการเปิดทางจากตระกูลเกลเซอร์ให้บริหารทีมได้แบบเต็มร้อย นอกจากผลงานในสนามไม่ดีแล้วนั้นกุนซือชาวดัตช์ยังดูเหมือนคุมนักเตะไม่ได้อีกด้วย โดยล่าสุดอาเลฮันโด การ์นาโชปีกอาร์เจนไตน์ไปกดถูกใจข้อความของแฟนบอลที่ตั้งคำถามถึงเรื่องที่เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนเขาออกจากสนามเกมเสมอบอร์นมัธสองต่อสอง ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานว่าเทนฮากได้คุยกับการ์นาโชถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวแล้ว และได้มีการจัดการกันภายในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่านักเตะจะโดนลงโทษทางวินัยอะไรหรือไม่ อย่างไรก็ตามเดอะเทเลกราฟสื่อดัตรายงานว่าเทนฮากวัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นเป้าหมายที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพร้อมดึงให้กลับมาคุมทีมอีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ถ้าโดนแมนยูไนเต็ดปลด หลังเจ้าตัวเคยกุมบังเหียนมาแล้วระหว่างปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ในฤดูกาลนี้อาแจ็กซ์ทำผลงานไม่ดีรั้งอันดับ ห้า ของตารางเอเรดิวิซีและยอนฟานชิปก็ทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวไปจนถึงจบฤดูกาลนี้เท่านั้น ทำให้สโมสรต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่สำหรับซีซั่นหน้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ